สวัสดีค่ะแอมนะคะจาก swedish4thai.com นะคะ วันนี้ค่ะเมื่อตอนเช้านะคะตื่นขึ้นมาค่ะได้รับ คำถามค่ะว่าคุณแอมเรียน SFI จบแล้วค่ะจะทำยังไงต่อคะ แอมคิดว่าคำถามนี้น่าสนใจมากนะคะแอมก็เลยทำวิดีโอขึ้นมาตัวคลิปตัวนี้เพื่ออธิบายนะคะว่า สำหรับเราคนไทยที่มาจากเมืองไทยปุ๊บมาถึงสวีเดนเรียน SFI จบแล้วจะทำยังไงต่อนะคะโอเคค่ะไปดูกันเลยค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาดูกันก่อนค่ะว่า SFI เนี่ยก็คือ SFI บ้านเราอะนะแต่ว่าถ้าเป็นภาษา สวีเดนนะคะ Swedish นะคะเราเรียกว่า SFI นะคะ SFI คืออะไรนะก่อนอื่นเรามาดูค่ะ SFI ก็คือ S ย่อมาจาก Svenska นี่ค่ะ F ย่อมาจาก för นะคะ SFI E ตัว E นะคะก็คือ invandrare Svenska för invandrare ค่ะก็คือว่าภาษาสวีดิชสำหรับคนต่างด้าวนั่นเองค่ะก็คือว่า สำหรับใครทุกคนเลยนะคะที่ย้ายมาอยู่ที่ประเทศสวีเดนนะคะแล้ว ไม่ได้มีภาษาสวีเดนมาเป็นภาษาแม่เป็นมาก่อนนะคะเช่นเราเป็นคนไทยย้ายตามแฟนมานะเราก็ไม่มีเรื่องความรู้ภาษาไทยเลยเนี่ยพอมาถึงนี่ปุ๊บได้หมายเลขประจำตัวปุ๊บเราจะเข้าเรียนที่เขาเรียกว่าคลาสเรียนภาษาสวีดิชนะคะก็คือสวีดิชสำหรับคนที่ไม่เคยเรียนภาษาสวีดิชมาก่อนนะคะ การศึกษานี้มันคืออะไรมันคือการที่จะให้ invandrare คือคนที่มาอยู่อะค่ะ สามารถที่จะ อ่านออกเขียนได้นะว่า อ๋อจะไปตลาดจะไปซื้อของว่ายังไงตอนนี้กี่โมงแล้วหรือว่าจะถามเขาว่าคือใช้ในการติดต่อสื่อสารได้อะค่ะมันจะสามารถที่จะเป็นขั้นพื้นฐานตั้งแต่ตัวแรกเลยว่าอย่างนั้นเถอะและทีนี้เวลาเข้าไปเรียน SFI เนี่ยใครที่มีสิทธิ์เรียนบ้างนี่คะ สิทธิ์เรียนของคนที่สามารถเข้าเรียนได้คือใครก็ตามที่มาอยู่ในประเทศเขาแล้วเนี่ย bosatt i landet คือมาอยู่ในประเทศเขาแล้วเนี่ย แล้วมาจากประเทศอื่นๆนะแล้วถ้ามาปุ๊บก็คือเขาบอกว่ามาเมื่อไหร่มาเมื่อ andra kalenderhalvåret คือหลังจาก 6 เดือนสุดท้ายของปีก็คือนับตั้งแต่อะไรอะ juni มิถุนายนนะคะแล้วก็จะเริ่มเรียนแล้วก็มีอายุ ครบ16 ปีนะคะ ก็จะสามารถที่จะเข้าเรียน SFI ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหนนะแล้วมาอยู่ในเมืองเขาแล้วประเทศเขาแล้วนะแล้วก็คือ มีอายุเกิน16 ปีนะคะก็จะมาเริ่มเรียน SFI การศึกษาสำหรับภาษาสวีดิชสำหรับคนต่างด้าวนะคะไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนที่หนีสงครามหรือว่าคนแขกนะคะหรือใครก็ตามที่มาเขาก็จะมาเรียน SFI นะคะเพื่อที่จะสามารถอ่านออกเขียนได้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะพอเข้าไปถึง SFI แล้วเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นคลาสนะว่าคลาสที่เราอยู่เนี่ยเรารู้ภาษาสวีเดนได้มาถึงมากขนาดไหนหรือบางคนอาจจะไม่ได้รู้ภาษาสวีเดนเลยแต่ว่ามีการ เรียนการสอนหรือว่าการศึกษามาจากเมืองไทยเป็นวิชาอื่นภาษาอังกฤษหรืออะไรว่างั้นนะคะก็อาจจะไปอยู่ในขั้นที่อาจจะเป็นเขาจะแบ่งเป็น A B C D นะแล้วถ้าสมมุติว่าเราพอได้ภาษาอังกฤษมาบ้างเราอาจมาอยู่นี่เขาอาจจะจับเราไปอยู่ C นะคะแต่สำหรับคนที่ไม่ได้ภาษาอังกฤษมาก่อนเลยเขาอาจจะอยากไปอยู่ A เพื่อที่จะเริ่มต้นตั้งแต่อย่างแรกก็คือพอเข้าไปใน SFI แล้วเขาก็จะไปทำการทดสอบเราเองอะค่ะว่าอ๋อคนนี้อยู่ในระดับนี้นี่นี่นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บจบนี่ค่ะแล้วก็เรียนไปค่ะพอเรียนไปเรื่อยๆจบแล้วสิจบ SFI แล้วสิ ทำข้อสอบอะไรเรียบร้อยแล้วคุณแอมจบ SFI แล้วไปไหนต่อคำถามนี้ค่ะถามกันบ่อยมาก คำถามที่ แอมต้องถามต่อคืออยากทำอะไรต่อจากเนี้ยอยากทำอะไรต่อจากนี้หลังจากที่พอพูดภาษาสวีเดนได้บ้างแล้วนะคะเช่นโอเคเข้าใจแล้วล่ะว่าไปตลาดจะซื้ออะไรยังไงขอบอกขอบคุณนู่นนั่นนี่คือฟังเขารู้เรื่องบ้างอะนะอาจจะแบบว่าดูข่าวยังไม่รู้แต่ว่าพอฟังเขาพูดฟังพูดกับแฟนรู้เรื่องบ้างอะไรบ้าง คำถามคือจะทำอะไรต่อในชีวิตของคุณเองอะค่ะบางคนก็อาจจะโอเคจบ SFI แล้วทำงานเลยแล้วกันนี่ค่ะพอดีว่าสมมุตินะในกรณีเช่นแถวบ้านมันมีเขารับพนักงานพอดีที่อาจจะทำงานโรงงานหรือทำงานทำความสะอาดซึ่งไม่ต้องใช้ภาษามากก็คือว่าพอรู้ว่าตรงนี้คืออะไรเขาบอกไปซ้ายไปขวาก็คือพอรู้ได้นะก็คือทำงานได้เลยบางคนก็คือโชคดีเพราะว่าอยู่ในเขตที่เขาต้องการหางานพอดีแล้วงานที่ทำนั้นน่ะก็ไม่ได้ใช้ภาษาบางคนก็อยากจะทำงานเลยปุ๊บหรือบางคนอาจจะเรียนต่ออยากเรียนต่ออ่ะอยากแบบว่า ทำงานอะไรที่แบบว่ามันดูใช้ภาษาได้เยอะขึ้นเช่นงานที่มันดูต้องแบบว่า อยากทำงานออฟฟิศอยากทำงานขายอยากทำงานเซลล์หรืออะไรก็ตามที่มันต้องไปติดต่อคนนะคะแล้วก็ใช้ภาษามากขึ้นหรือว่าอยากเป็นผู้ช่วยหมอจังเลยว่าเฮ้ยหรืออยากจะไปเป็นคนดูแลคนแก่อะไรก็ว่าไปนะก็เลยอยากเรียนต่อทีนี้พอถามตัวเองได้แล้วว่าทำอะไรต่อบางคนบอกโอเคทำงานแล้วกัน อยากทำงานเลยดังนั้นงานที่จะมีให้เราสำหรับคนที่เพิ่งจบ SFI ก็เช่นงานทั่วไปนะคะที่สวีเดนก็จะมีงานทำความสะอาดนะที่ยังพอได้บ้างก็คือว่าพอได้ภาษาพอคุยรู้เรื่องทำความสะอาดหรือทำงานร้านนวดไทยนะคะร้านนวดไทยก็คือว่าสามารถก็คือมีประสบการณ์สาขาอาชีพมีบัตรมีใบประกาศมาอะไรเงี้ยก็ทำงานนวดได้นะหรือว่าบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยเพลินโรงงานนั้นรับเช่นโรงงานตัดที่ว่ายางอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะก็คือว่าสามารถที่จะทำงานได้เลยแต่สำหรับคนที่เรียนต่อค่ะก็คือจบไปนะเพราะว่าโอเคได้งานแล้วนี่คือสิ่งที่ฉันต้องการหลังจากฉันจบ SFI จบ ทีนี้คนที่จะเรียนต่อล่ะบอกเอ้ยอยากเรียนต่ออีกสักหน่อยเผื่อที่จะได้งานที่เราอาจจะได้เงินเดือนที่ดีขึ้นแล้วก็อาจจะได้งานที่ไม่หนักมากนะคะ เราก็จะไปต่อกันค่ะว่าถ้าเรียนจบแล้วนะ SFI ปุ๊บจะไปเรียนอะไรต่อเขาจะมีการศึกษาเขาเรียกว่าการศึกษาผู้ใหญ่ค่ะที่ชื่อว่า Komvux นะคะหรือว่า Kommunalt Vuxenutbildning Kommunal ก็คือเป็นของเมือง Vuxen ก็คือผู้ใหญ่ Utbildning ก็คือการศึกษา ก็คือการศึกษาผู้ใหญ่นั่นเองอะค่ะ ทีนี้พอเข้าไปใน Komvux แล้วน่ะมันจะแบ่งออกเป็น2ขั้นนะคะก็คือขั้นที่เรียกว่า grundläggande nivå แถวบ้านเรียกว่าขั้นระดับประถมศึกษา แล้วก็ gymnasiumnivå อันนี้ก็จะเป็นมัธยมที่ว่าก่อนจะออกไปมหาลัยอะไรอย่างนั้นนะคะ ดังนั้นใน Komvux นะคะจะแบ่งเป็น grundläggande nivå แล้วก็ gymnasiumnivå คำถามคือแอมแล้ว Komvux มันเรียนอะไรกันบ้างอ่ะมันต่างอะไรจาก SFI คือเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็เหมือนกับว่าเราไปเรียน ขั้นประถม สำหรับก็คือเป็นวิชาที่เด็กสวีเดน หรือว่าเด็กที่เรียนในโรงเรียนสวีเดนเขาเรียนกัน มีวิชาอะไรบ้าง เลข สังคม ศาสนา ประวัติศาสตร์ อะไรนั่นนี่นู่นนั่นฟิสิกส์เคมี คือตรงเนี้ยเริ่มเข้าไปเรียนละ แต่เป็นเรียนที่มันเป็น วิชาที่มันเป็นวิชา ที่ เด็กนักเรียนในสวีเดนเรียนกันนะคะ แต่ว่าเป็นสำหรับขั้นผู้ใหญ่ไง ให้ผู้ใหญ่สอนอะไรนะสอนผู้ใหญ่นะคะ ก็คือว่า grundläggande nivå ก็คือจะเป็นวิชาต่างๆที่เราจะเรียน เช่น เราจะไปนั่งเรียนวิชาสังคมกับเด็กอะไรเขาเรียกอะไรกับผู้ใหญ่ แต่ว่าในวิชาสังคมที่เราเรียนนั้นน่ะ มันจะเป็นภาษา Swedish หมด นี่ค่ะ ก็คือเช่น การปกครองของสวีเดนเป็นยังไง หรือว่าเศรษฐกิจเป็นยังไง การประชาธิปไตยคืออะไรพวกนั้นนะคะ เราก็จะไปนั่งเรียนสำหรับคนที่จะเรียน Komvux นะคะ ก็จะต้อง kämpa หรือว่าสู้กันหน่อยนิดนึง เพราะว่าภาษาที่ใช้ในหนังสือนั้นมันเป็นภาษา Swedish หมดนะ ดังนั้นก็ต้องรับเตรียมตัวรับมือไว้เลยนะคะ แล้วพอจบ grundläggande nivå เราก็จะไปต่อ gymnasiumnivå ค่ะ ทีนี้คำถามคือเอาแอม แล้วไงต่อคือ gymnasium grundläggande ก็คือว่าในกรณีที่คุณอยากมีเป้าหมายว่า เฮ้ย เอาวะ ฉันนะ จะต่อมหาลัย ดังนั้นในการต่อมหาวิทยาลัยในสวีเดนนะคะ เราต้องมีความรู้พื้นฐานค่ะ ถ้าพูดง่ายๆ บ้านเราก็ต้องจบม.6 มาก่อน นึกออกปะแล้วถึงจะไป entrance แต่ในกรณีที่เราย้ายมาอยู่สวีเดน เราไม่ได้มานั่งเรียนป.1 ถึงปอะไรม.6 ใหม่ใช่ไหมคะ เราก็มาเข้าเรียนใน Komvux เลย นั่นเอง เพื่อที่จะได้ไอ้พื้นฐานพวกนี้นะก่อน แล้วก็จะไปเรียนเลิกเรียนมหาลัยว่าเฮ้ย ฉันอยากเรียนเรื่อง economy นะ อยากเป็นนักบัญชีนะ ฉันจะต้องเรียนอะไรบ้าง อันนี้แอมแนะนำให้ไปติดต่อใน Komvux นะคะเขาจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายหนึ่งที่เรียกว่าstudievägledare ก็คือบ้านเราเรียกครูแนะแนวอะค่ะ เราเดินเข้าไปหาเขาเลยบอกคุณครับ ฉันนะ มีการศึกษานี้มาจากเมืองไทย แล้วฉันต้องการจะต่อมหาลัยนี้ ฉันต้องเรียนวิชาอะไรบ้าง ถามเขา แล้วเขาจะบอกว่า อ๋อ เธอต้องเรียนฟิสิกส์ เธอต้องเรียนเลข 2 เลข 3 เลข 4 ก็คือแล้วแต่ อันนั้นเราไป คุยกับทางครูแนะแนวอีกทีว่าเราอยากจะเรียนอะไรนะคะ ทีนี้พอเสร็จแล้วรู้แล้วแล้วคนบอกว่าเอาแอมแต่เฮ้ยพี่เรียนมาตั้งเยอะจากเมืองไทยจะให้พี่มานั่งเรียนประถมใหม่ทำไมบวกเลขพี่บวกเป็นแล้วถอด root ถอด square ถอดเป็นแล้วอะ โอเคค่ะสำหรับคนที่ได้มีการศึกษาจากเมืองไทยมาก็คือเหมือนว่าจบโอ้โหปริญญาโทหรือว่าปริญญาตรีมาเรียบร้อยแล้วก็บอกจะให้พี่นั่งเรียนทำไมเสียเวลาเอาใบไอ้นั่นนะคะใบเขาเรียกใบเกรดบ้านเราน่ะมานะถือมาด้วยแต่แนะนำค่ะให้แปลเป็นภาษาอังกฤษมาให้เรียบร้อยถ้า transcription ของคุณเป็นภาษาอังกฤษมาแล้วก็ดีแล้วแต่ว่าให้แปลเอกสารที่เป็นพวกใบรับรองปริญญาประกาศนียบัตรอะไรทั้งหลายนะให้เป็นภาษาอังกฤษมาเตรียมอะไรจากบ้านไม่งั้นต้องส่งกลับไปแปลใหม่นี่ค่ะ เขาเรียกว่า bedömning av utländsk utbildning คือการเขาเรียกอะไรเทียบเกรดเทียบวุฒินะคะว่าโอเคถ้าเธอเรียนอังกฤษมาจากเมืองไทยแล้วนะอังกฤษ1อังกฤษ2อะไรมามันเทียบกับ engelska ที่สวีเดนในระดับเท่าไหร่ ถ้าคุณเทียบได้แล้วก็คือไม่ต้องไปนั่งเรียนนะคะพูดง่ายๆนะเว็บไซต์ที่แนะนำที่เข้าไปดูค่ะ UHR นะที่ย่อมาจาก Universitet och Högskolerådet นะคะตรงนี้นะ เข้าไปในเว็บไซต์นี้ค่ะถ้าอยากรู้ข้อมูลนะคะว่าจะใช้อะไรบ้างเพราะเขาจะสามารถเทียบได้ว่าเธออยากจะเทียบอะไรเธอเรียนมาจากเมืองไทยอะไร gymnasium เรียนมัธยมมาใช่ไหมถ้าอย่างนั้นเอาไปเทียบซิว่าเกรดมัธยมน่ะวิชาอะไรที่เราได้บ้างหรือว่า efter gymnasium ก็คืออันนี้ก็คือบ้านเราเรียกปริญญาตรีอะค่ะหรือว่าวิทยาลัยต่างๆนะคะเธอเรียนวิทยาลัยมาใช่ไหมมาดูซิว่าวิทยาลัยที่เธอเรียนมาอาจจะสาขาบัญชีสาขาคหกรรมอะไรเนี่ยมันเทียบกับที่สวีเดนเนี่ยได้วิชาอะไรบ้างจะได้ไม่ต้องมานั่งเรียนซ้ำใหม่ไม่เสียเวลา หรือว่ามีปริญญาโทมาเลยปริญญาเอก Utländska Akademisk Utbildning เอามาเทียบกันว่าได้อะไรแล้วมันจะสามารถที่จะมา comply หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรเอามาอยู่ในสวีเดนมันใช้อะไรได้บ้างไอ้ที่เราเทียบมานะคะเสร็จแล้วค่ะส่งไปค่ะเข้าไปในเว็บไซต์นี้ก่อนนะไปดูว่าเขาให้ใช้อะไรบ้างนี่คะตัวอย่างนะคะสิ่งที่เขาต้องการใช้เช่น application form ก็คือ ใบสมัครนะคะก็คือต้องเขียนไว้ละว่าเราจะสมัครว่าเราต้องการที่จะ เทียบวุฒินะแล้วก็ต้องเอาใบสมัครที่แอมพูดไปเมื่อกี้ว่า copy ค่ะ degree certificate ก็คือว่าใบประกาศนียบัตรใบปริญญาเนี่ย copy มาแต่ต้องเป็นภาษาอังกฤษนี่ค่ะแล้วก็ในการที่จะใช้ว่าโอเคเนี่ยฉันมีอันนี้นะแล้วก็มี transcript ก็คือใบเกรดค่ะว่าเรียนวิชาอะไรมาบ้างนั่นเอง นะแล้วเขาบอกว่าต้องส่งไป copy เนี่ยต้องส่งใน both in the original language and authorized translation ก็คือว่าถ้าเป็นบ้านเราเป็นภาษาไทยมาก็เอาภาษาไทยมาเป็น copy หนึ่งและอีกตัวหนึ่งที่จะแนบไป copy ก็คือเป็น แปลอย่างเป็นทางการมีตาประทับว่าเฮ้ยอันนี้แปลถูกแปลใช่ได้เลยนะคะก็คือ authorized translation นะคะก็คือตัวนี้ official transcript นะเสร็จแล้วก็มามีpersonbevis ค่ะทุกคนที่มาอยู่ในสวีเดนจะมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า proof of identity แปลว่าคุณพิสูจน์ว่าคุณเป็นคุณจริงๆอ่ะอีตัวนี้หาได้ที่ไหนหาจาก Skatteverket ค่ะ Swedish Tax Authority นะคะเข้าไปดูใน personbevis ค่ะว่า โอเคอันนั้นต้องปริ้นมาด้วยนะแล้วก็พาสปอร์ตนะ นู่นนั่นนี่เอาเป็นว่าไอ้ตรงเนี้ยเข้าไปอ่านดูในเว็บ UHR.se นะแล้วเขาจะบอกทุกอย่างเลยค่ะมันจะมีเป็นภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าภาษาไทยมันยังไม่มีดังนั้นเนี่ยเข้าไปอ่านภาษาอังกฤษดูอันนี้แอมจะไม่ลงลึกนะเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่ได้ต้องส่งบางคนอาจจะเริ่มเรียนมาตั้งแต่อยากเริ่มเรียนมาตั้งแต่แรกนะคะ ดังนั้นค่ะ พอส่งไปแล้วเนี่ยมันก็จะมี ansökan นี่แปลว่าใบสมัครค่ะว่าโอเคนะอันนี้เป็นใบของ gymnasium ก็คือมัธยมปลายพูดง่ายๆนะคะว่าฉันจะสมัครก็เข้าไปในเว็บค่ะแล้วมันก็จะมีบอกนะว่าเฮ้ยต้องเขียนอะไรยังไงpersonnummer เขียนลงไปนะ แล้วจะสมัครอะไร sök เรื่องอะไรนะคะเลือกไปอันนี้คือตัวอย่างกรอกข้อมูลค่ะ เสร็จไปเรียบร้อยนะคะนี่คือตัวอย่างว่าทำอะไรต่อจาก SFI จาก SFI แล้วไปทำอะไรต่อบางคนก็โชคดีได้งานบางคนก็เฮ้ยอยากเรียนต่อว่ะนู่นนั่นนี่ก็แล้วแต่คนไปนะคะโอเคค่ะหวังว่าอันนี้แอมจะยังไม่ลง detail นะเพราะแอมจะเอาแค่ว่าจบ SFI แล้วทำอะไรต่อก่อน ส่วนเรื่องที่ว่าจะเรียนโอ้ยอยากเรียนผู้ช่วยพยาบาลอยากเรียนดูแลคนแก่อยากเรียน restaurang ทำร้านอาหารอันนั้นจะเป็นต้องเป็นรายละเอียดปลีกย่อยอีกทีหนึ่งนะคะเอาเป็นว่านี้ไปแล้วค่ะคำถามอื่นๆที่น่าสนใจนะคะอีเมลมาได้ค่ะที่ info นะคะ @swedish4thai.com นะคะอย่าลืม subscribe กันใน YouTube นะคะหรือว่า follow แอมใน Facebook ได้ค่ะวันนี้แอมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ